เดี๋ยวลูกพ่อ ทำไมดีวะ เดี๋ยวยังนะเพื่อนตั้งเราอยู่ฮะแป๊บนึง ใช่โอเคเดี๋ยวผมจะเรียกใครกัน สวัสดีครับเจอกันคลิป5นะฮะ ก็ วันนี้ จะพูดเรื่อง ศูนย์วิทยุมั้งนะฮะ ก็ผมเชื่อว่า หลายๆคนคงเคยเรียกแท็กซี่ผ่านศูนย์วิทยุนะฮะ ก็ที่เท่าที่ผมสังเกตดูนะฮะบ้านคน โทรเรียกนี่ถ้าส่วนใหญ่คนโทรเรียกเนี่ยคือบ้านจะอยู่ชานเมือง แล้วก็ ส่วนใหญ่คือบ้านจะหายากๆนะฮะสุดซอย เพราะว่าถ้ามันอยู่ริมถนนก็คงโบกเอาแล้วแหละอะไรเงี้ยจะแบบ ลึกๆอ่ะส่วนใหญ่จะอยู่สุดซอยครับแล้วก็ สังเกตดูว่า บ้านคนที่เรียกรถเนี่ยจะ ดูดีกว่าหลังอื่น หลังข้างๆคือจะแบบหลังใหญ่ถึงใหญ่มากคือ แล้วก็ ประตูจะเป็นรั้วสแตนเลสหรืออลอยส่วนใหญ่คือ ประมาณว่าบ้านรวยฮะถึงรวยมากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผู้หญิงที่เรียกรถเนี่ยโทรเรียกรถเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็8 ใน 10 คนจะสวยหุ่นดี แต่ว่าคนอ้วนก็มีบ้างแต่คือ2 ใน 10อ่ะ <laughs> ส่วนใหญ่มันจะดูดีฮะ ที่ผมสังเกตดูนะครับ สั่งงั้น ตอนนี้ฮะเพื่อนๆใจเย็น <laughs> ตอนนี้กำลัง เรียนอยู่ ก็ส่วนใหญ่ก็คือเวลาเขาเรียกก็จะแบบ เดี๋ยวเขาก็จะบอกก่อนนะฮะมีส่วนใหญ่เป็นคนรักสัตว์อะไรเงี้ย ก็ มี นกหนูแมวกระต่ายหมาหนัก20 โลอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็บางคนก็อาจจะ ขอรถไม่ชอบไม่เอารถเขียวเหลืองหรือ ขอรถสีชมพูหรือว่าขอรถใหม่ที่สุดในโลกอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าอันนี้คือถ้าจะเอารถใหม่ที่สุดในโลกนี่คือว่า ผมต้องไปถามโตโยต้าเลยนะฮะว่าคันไหนผลิต จัดสุดอะไรเงี้ย หรือบางคนก็ส่วนมากก็จะขอแบบ คนขับแบบไม่สูบบุหรี่อะไรเงี้ย บางคนก็ ขอแบบจบป.ตรี ไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไม่กินเหล้าไม่เจ้าชู้ แล้วก็รักครอบครัว เฮ้ยอันนี้มันเรียกแท็กซี่หรือมาลัยไทยรัฐ ก็กฎเกณฑ์เลยเยอะเหลือเกิน คราวนี้เรามาดูเรื่อง สนุกสนุกเกี่ยวกับเรื่องตลกเกี่ยวกับศูนย์วิทยุบ้างนะฮะ ก็ เคยมีครั้งหนึ่งก็คือประมาณว่าลูกค้าเขา ขอรถคันใหญ่อะไรเงี้ยอันนี้คือแบบมันเพิ่งมาขับใหม่ไงก็ ประมาณว่า รถคันที่มันขับอยู่มันเล็กไง มันก็เลยนึกขึ้นได้ว่า ซอยบ้านมันมีแบบมีคนมีรถ10 ล้ออยู่มันก็เลยแบบ ไปยืมรถ10 ล้อไปรับลูกค้าอะไรเงี้ยลูกค้าก็ขึ้นนะฮะอันนี้ลูกค้าก็โทรไปแจ้งศูนย์คือปกติถ้าเรารับงานและทิ้งงานอย่างเงี้ยคือ ไม่ไปรับลูกค้าอะไรเงี้ยก็คือจะโดนห้ามรับงานประมาณเดือนหนึ่ง อะไรเงี้ยหรือ30 วันแต่นี่คือโดนห้ามรับงาน365 วันนะ อะไรเงี้ย อีกเรื่องนึงก็ ลืม เอาเรื่องนี้นะก็เป็นพระเรียก ไปรับในวัดนะฮะอันนี้ก็คือ ประมาณว่า แท็กซี่เข้าไปในถึงวัดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เจอพระแบบว่า แต่คือเขาบอกว่าพระหนุ่มอะไรเงี้ยครับให้ไปรับพระหนุ่มนี่ก็เจอพระแก่จะขึ้นรถไง แท็กซี่ก็ไม่ให้ขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็ คือ ยังไงก็ แบบไม่ให้ขึ้นนะครับจนพระเขาก็โทรไปที่ศูนย์อะไรเงี้ย ศูนย์ก็เลยบอกว่าคือพระชื่อหนุ่มอะไรเงี้ย แต่ว่า พระแก่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ เป็นเรื่องเข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับ <laughs> มีเลยวะลืมละ แค่นี้ก่อนนะ